อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ สวัสดี FC ด้วยนะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ใครๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะว่า จะซื้อมือถือใหม่ จะเป็นค่ายของ Mark Apple นะก็คือระบบ iOS นะก็คือเคสนี้จะมีความรู้นะจะมาให้ความรู้นะ กับการ ซื้อมาแล้วแล้วจะทำยังไงอะไรทำไมนะ ก็คือมันจะมีปัญหาแค่เรื่องเดียวนะ ผมจะมา สอนบอกวิธีนะเรื่องเดียวนะก็คือ เรื่องสร้าง Apple ID นะครับเพื่อนๆก็คือผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง Apple ID นั่นแหละ สร้าง Apple ID ด้วย Gmail Hot ไม่ว่าจะเป็น Gmail Hotmail Yahoo QQ อะไรก็แล้วแต่นะครับ at Hotmail at อะไรอะไรก็ได้นะ <laughs> แต่เอาหลักๆเป็น @gmail นะครับที่ Popular นะครับ ผมว่าเพื่อนๆคงจะมีGmail เป็นของตัวเองแล้วนะแต่ไม่อยากสมัครเป็น iCloud ถ้าหากว่า iCloud มันมีปัญหาแล้วมันแก้ยากนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้แก้ง่ายๆนะครับat iCloud เนี่ยat iCloud เนี่ยเป็นที่อยู่ของ Apple นะ at iCloud เนี่ยมันจะแก้ยากมาก ถ้าว่าลืมรหัสรีเซ็ต รหัสผ่านก็จะทำยังไงอ่ะก็คือมันยากนะก็คือเราจะมาบอกวิธีการสมัคร Apple ID ด้วย Gmail กันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ Gmail นะครับก็คือที่จริงแล้วเป็น Hotmail อะไรก็ได้นะครับ Yahoo ก็ได้นะครับ ขอแค่เพื่อนๆมีนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะไปกันเลย Let's go อ่ะผมก็จะสร้าง Apple ID ด้วยมือถือนี่แหละด้วยง่ายๆเลยนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรซับซ้อนนะก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องเตรียมนะ ถ้าหากว่าผมจะสอนให้ทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมีเบอร์นะครับ มีเบอร์นะครับเบอร์ก็คือผมเอาใส่เครื่องนี้แล้วเพื่อรับ OTA นะครับโอเคเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ อันที่สองเราจะสมัครอยู่ที่ไหน ก็สมัครอยู่ที่เบราว์เซอร์นะครับอ่ะ อยู่ที่เบราว์เซอร์นะครับ ก็คือผมจะสมัครผ่าน Chrome นะ หรือว่า Safari ก็แล้วแต่นะครับอ่ะแต่ผมจะสมัครผ่าน Chrome นะครับ ถ้าหากว่าสมัครผ่านตัวเครื่องในตัวเครื่องการตั้งค่าแบบนี้ มันจะได้เป็นที่อยู่ของ iCloud นะครับอ่ะ มาเราไปเริ่มกันเลยเข้า Chrome นะ เข้าหน้า Google นะ พิมพ์ Google นะครับก็จะขึ้นมาผมว่าทุกคนก็อาจจะรู้แล้วแหละอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็น ได้ ได้อะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่าได้ความรู้ในการสร้าง Gmail ไปด้วยนะครับสร้าง Gmail แล้วก็เอา Gmail ตัวนี้นะไปสมัคร Apple ID ก็คือมันจะได้ 2 ต่อด้วยไง มารวมกันเลยนะครับก็คือเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็สร้างบัญชีนะ อันนี้เราสร้าง Gmail เฉยๆนะครับ ผมจะสร้างเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเลยนะ ว่ามัน easy ขนาดไหนนะ แต่มันก็แอบยากอยู่นะ <laughs> คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะอาจจะนานหน่อยแต่ว่าได้ความรู้แน่นอน ถ้าฟังคลิปนี้จบนะก็สามารถทำตามผมนี่แหละเป็นแน่นอนเลยผมจะเขียนว่า testing อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะชื่อ testing testing ด้วยมันจะให้ที่อยู่อะไรก็ไม่รู้ผมก็จะใส่มั่วไปนะอันนี้ใส่มั่วไปเลยก็ใส่มั่วไปเลย ใส่เป็น 90เอาเพศหญิงก็ได้ แล้วก็ที่อยู่ของเรานะครับ แล้วก็ใส่จะใช้เป็น testing 2024 จะได้เปล่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ามีคนใช้แล้วนะครับเอาเป็น 30 ก็แล้วกัน ได้ปะ30 ก็มีคนใช้แล้วนะ เราต้องหาเลขเยอะๆลงท้ายด้วยตัวเลข 444 แล้วก็ 2024 นะครับ ได้นะครับเดี๋ยวรหัสผมจะใส่นะเอ้ยไม่เอา เดี๋ยวผมใส่รหัสก่อนนะแป๊บ ผมก็จะใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน ก็อีเมลสำรองนะไม่นะ ก็ได้แล้วครับนะครับ บางเครื่องนะครับ มันจะให้สมัครด้วยเขาเรียกว่ามีเบอร์นะ มีเบอร์ให้ยืนยันก็เราก็ป้อนเบอร์ยืนยัน แล้วก็จะได้1 Account มาแล้วนะสำหรับ @gmail นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นการสมัคร Gmail นะครับ เดี๋ยวดู นี่ได้แล้ว easy นะครับ ก็ได้แล้วนะ1 Account นะครับ นี่ตรวจสอบนะ ก็ปิดไปเลยเราก็จะใช้เป็นทดลองให้เพื่อนดูนะครับเราก็เข้าไปใน inbox นะ ก็คือใน Gmail นั่นแหละเดี๋ยวเข้าไปดูนะ ก็ไม่สนใจนี่เราก็เข้ากล่องท่าเลยนะครับแล้วก็บีบออกมา แล้วก็เข้าไปที่ iCloud ใช่ไหม iCloud <coughs> ก็คือเว็บตัวนี้แหละ ก็คือเว็บตัวนี้แหละเพื่อนๆนะครับ www.icloud.com นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับเข้ามามันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะนี่แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับใช้บัญชีอื่นนะครับ ก็คือนี่ครับสร้าง Apple ID นะครับ แล้วกดสร้างไปเลย นี่มันก็จะช้าหน่อยนะครับ ป้อนชื่อเรา เราก็ป้อนไปนะครับ ภูมิประเทศนะครับ ก็คือใส่ให้ถูกนะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ใส่ไทย ถ้าเป็นคนลาวเราก็ใส่ลาวนะครับ ปีแล้วก็ 6 ก็ได้ ก็ตัวอย่างนะครับ เราก็ไปเอาที่อยู่ของเรานั่นแหละ นี่ที่อยู่ของตัวนี้ แล้วก็ไป Copy มาเลย มันก็ไม่ได้ยากอะไร อ้าว เฮ้ย นี่ ไป Copy มานะครับ แล้วก็วาง แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ผมตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางเลยครับ นี่วางเลยครับ เบอร์มือถือนะครับ ผมก็หลังจากผมใส่เบอร์มาแล้วครับ นี่นะครับ ใส่เบอร์แล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์นะ ตัวพิมพ์ที่มันออกมานะ ตัวใหญ่นะ ZPUB มั้ง แล้วก็กดรัน มันกำลังนี่อยู่นะ ไม่ถึงนะครับ กดใหม่นะครับ หลังจากผมใส่คำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ คำใบ้พินนะครับ ก็กดดำเนินการต่อนะครับ ปึ้งนะครับ นี่มันจะส่งอะไรนะ รหัสตรวจสอบนะ ไปที่เมลของเรานะ อันนี้ใน Safari นะ ผมสลับมาใช้ใน Safari นะครับ แล้วก็ผมจะเข้าในที่กล่องข้อความนะ แป๊บแป๊บ นี่ เดี๋ยวเข้าดูนะครับ ว่าจะมีจดหมายของ Apple มาไหม กล่องจดหมายนะครับ นี่ก็มาแล้วนะครับ นี่ก็เอาตัวนี้ไปยืนยันเลย ก็ 231711 นะครับ 231 231711 นะครับเพื่อนๆ 711 นะครับ แล้วก็กดไปเลยดำเนินการต่อนะครับ ส่งมาทางเบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็รอนะครับ นี่ส่งมาอย่างเร็วนะครับ อย่างเร็วนะ กรอกครับ <laughs> ส่งมาแล้วก็กรอกเลยครับ อันนี้สมัครผ่านเว็บนะครับ 3222 เลยเหรอ 67 นี่ก็กดนี้ดำเนินการต่อ ก็ ข้อกำหนดและเงื่อนไขยินนี่ครับจดหมายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iCloud ข้อตกลงบลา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  <laughs> ก็คือเราจะได้ฟรี 5 กิกนั่นแหละเราก็กดยอมรับไป แล้วก็ข้อกำหนดเงื่อนไข iCloud ฉันยอมรับยอมรับไปเลย นะครับ แล้วก็ มีอะไรใหม่ใน iCloud โหมดมืด ก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ปิดไปเลยนี่นะครับ เราก็ได้มาแล้ว <laughs> ก็คือแบบนี้แหละตั้งค่าอีเมล iCloud ก็ประมาณนี้มันจะให้เรา 5 กิกนั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละครับ เราก็เอาตัวนี้ไปป้อนใส่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำให้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ hotspot ก่อนนะครับ เปิด hotspot นะ เดี๋ยวรอ เปิดบลูทูธ ให้ตัวนี้เพราะว่าผมจะเอาเครื่องตัวนี้ ลองให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว connect Wi-Fi ก่อนนะครับconnect แล้วเชื่อมต่อ แล้วก็ จะคลิกเข้านี้เลยก็ได้นะครับ มันอาจจะจ้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิด dark mode นะ ก็รอแป๊บนึงนะ มันขึ้นกับเน็ตนะผมว่า แล้วก็จะโหลดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสมมติว่า IG เดี๋ยวโหลดเลย มันให้ใส่นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะกรอกตามนี้แหละ ที่ผมได้ตั้งเมื่อกี้นี่แหละ444ใช่ไหม แล้วก็2024 @gmail นะครับเพื่อนๆ @gmail.com แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผมเอารหัสผ่านมาใส่ก่อน ผมก็วางครับ sign in ไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็รอนะคะ เดี๋ยวก็รอนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตมาอาจจะช้าหน่อยครับ แล้วก็ใช้เวลาประมวลผลสักครู่นะครับ ก็ OTA นะครับ ก็อยู่ในเครื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ มันจะ auto ให้เลย agree นะครับ นี่ ก็รีวิวครับ ก็กดรีวิวไปเลยนะครับ เพราะว่าการดาวน์โหลดครั้งแรกเราต้องรีวิวนะครับ เพื่อยืนยันอีกครั้งจากร้านค้าของ Apple นะครับ ก็กดตรงนี้ agree to term and condition นะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ หัวข้อข้างบนก็จะมีชื่อ Apple ID ของเรา แล้วก็ street นี่ก็ใส่ไปเลยครับ <laughs> ใส่ไปเลยลาว street ก็ลาวอีกนะครับ แล้วก็ postcode นะครับ 20900 City นะ ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ เวียนเทียนใช่ไหม TN อ่ะ ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวใส่เบอร์โทรของเรานะครับ 2290 ใช่ไหม แล้วก็หลังจากเราใส่ข้อมูลอะไรครบเสร็จแล้วครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ นี่นะครับ Apple ID Account Complete นี่ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ก็คือมันจะมีชื่อ Apple ID ของเรา Can now be used to access all Apple Service นะครับ ก็คือสามารถใช้บริการของ Apple ได้ทุกอย่างนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้กด Continue ไปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้ง มันก็จะ install แล้วก็ให้ใส่รหัสอีกครั้งนะ แล้วก็กด paste ไปครับ แล้วก็นี่ก็คือผมได้ Copy ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ รหัสผ่านนะครับ ก็คือยืนยันอีกครั้ง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ เพื่อดาวน์โหลดครั้งแรกนะ มันก็จะให้ถามแบบนี้แหละ จะให้ใส่ทุก ให้ใส่หลังจาก 15 นาทีไหม หรือว่าเรากดตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นี่ได้แล้วครับ แล้วก็คลิกไม่ให้มันดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเราดาวน์โหลด TikTok แล้วก็ติดตั้ง มันก็ มันนะนี่ครับ มันจะขึ้นให้ว่า save password for free item คุณจะเซฟรหัสผ่านเลยไหม ผมก็กดเซฟนะครับ กดเซฟคืออะไร กดเซฟทีนี้ก็หมายความว่า ถ้าหากว่าเราดาวน์โหลดครั้งหน้ามันจะไม่ถามรหัสเลยนะครับ มันจะไม่ให้เรารำคาญเลยนะนี่ถ้าหากว่า Facebook นะครับ นี่เรากดดาวน์โหลด เราก็กด install ไปเลย มันก็จะไม่ถามหารหัสผ่านนะครับ แล้วก็คลิกแค่ดาวน์โหลดนี่ กด Messenger ใช่ไหม ก็ติ๊กไป ถ้าหากว่า 100 เมกมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ เป็นการสมัคร Apple ID นะครับ มันเป็นปัญหาโลกแตกที่คนใช้ iOS ที่อยากสร้างด้วย Gmail แต่สมัครไม่ได้นะครับก็คือวันนี้คลิปนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ OS คุณจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็สามารถดูคลิปนี้จบเป็นแน่นอนนะครับทำตามคลิปที่ผมบอกนะครับก็ได้แน่นอนแหละครับนี่ครับตัวนี้เป็นการเปิด iCloud นะครับ ถ้าคุณจะเปิดก็กด Control ถ้าไม่เปิดก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมสมัครให้เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันสมัครได้นะ มันไม่ใช่ว่ามันสมัครไม่ได้นะ มันสมัครได้ก็คือการสมัคร Apple ID นะครับ นี่มันสมัครได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันสมัครไม่ได้นะครับ สมัคร @gmail @hotmail @yahoo @qq ก็ได้นะครับก็คือคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะ ไม่มากก็น้อยนะ ผมว่านะครับ คลิปนี้นะครับการสมัคร Apple ID นะครับ อย่าลืมไปทำตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มี Apple ID หรือว่าสมัครแล้วแต่มันไม่ผ่านไม่ได้ ไม่อยากสมัครเป็น iCloud อยากสมัครเป็นGmail ก็สามารถดูคลิปนี้ให้จบได้ครับส่วนคลิปนี้ผมก็ลาเพื่อนๆไปด้วยการสมัคร Apple ID ด้วยเครื่องนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือมีอะไรแบ่งปันความรู้ผมก็จะมาบอกให้เพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปกันเลย